เป็นไงบ้างลูก
พ่อรู้ไหมคะว่ายายยังคิดถึงแม่อยู่
จริงเหรอลูก นี่แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหม ที่ตากับยายเขาจะให้อภัยพ่อกับแม่
ค่ะ
พี่เข้ม
จ้ะ
คุยกับลูกอยู่เหรอจ๊ะ
เออใช่จ้ะ
ฉันขอคุยกับลูกด้วยได้ไหมจ๊ะ
ตุล แม่เขาจะคุยด้วยนะ
ค่ะพ่อ
ตุล แม่รู้แล้วนะลูก ว่าแม่ป่วยเป็นอะไร ทำไมต้องปิดบังแม่ด้วยล่ะลูก ที่ตุลต้องไปทำงานถึงขอนแก่น เพราะอยากจะหาเงินมารักษาแม่ใช่ไหม
ค่ะแม่ หนูอยากหาเงินให้ได้เยอะๆ จะได้เอาเงินมารักษาแม่ไงคะ
แม่นี้มันแย่จริงๆ ทำให้ลูกของแม่ต้องมาลำบาก
ในชีวิตหนูก็มีแค่พ่อกับแม่ ถ้าหนูไม่ทำเพื่อพ่อกับแม่ หนูจะทำเพื่อใครล่ะคะ
จ้าลูก ยังไงก็รีบกลับมานะลูกนะ พ่อกับแม่คิดถึงนะลูก
ค่ะแม่ แม่รีบนอนนะคะ ดึกแล้วหนูเป็นห่วง หนูรักแม่มากนะคะ
เป็นอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นอะไรนี่
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
ร้องไห้ทำไม
เออ คือ
ร้องไปเถอะ ถ้ามันจะทำให้สบายใจขึ้นอ่ะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไร
ก็ดี แต่ถ้าเธอมีเรื่องไม่สบายใจ หรือว่าอึดอัดใจเรื่องอะไร เธอก็พูดได้นะ ฉันยินดีรับฟัง
อืม ทำไมนายต้องดีกับฉันด้วยอ่ะ ทั้งๆที่ฉันไม่เคยดีกับนายเลย
เพราะว่าเธอเป็นคนที่ขายของเก่งหรอมั้ง ตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่หม่ำก็ขายดีขึ้นมากๆเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าพนักงานของเราสบายใจ งานมันก็จะดีด้วยไง
อืม งั้นเดี๋ยวต่อไปนายไม่ต้องห่วง ฉันจะขายหม่ำช่วยนายปลดหนี้เอง สบายมาก อืม งั้นฉันไปนอนก่อนนะ
สารตะกร้อเขาก็เอาไว้ขัดกัน คนเรากอดกันทุกวันแขนต้องสอดกันจริงมะ เสียงปีปักใต้โปงลางอีสานบ้านนาบรรเลงร่วมวงเมื่อไรอดฟอนบ่ได้เลยนะ ต่างกันถ้าเราไม่ต่างใจซึ่งใจที่แตกต่างยิ่งฟังยิ่งสั่ง